สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์นะครับผมวันที่ 23 เดือน 11 ปี 67 นะครับผม สำหรับงวดที่แล้ว 3 ตัวบน 035 2 ตัวล่าง 88 งวดที่แล้วผมให้ 7 กับ 8 นะฟัน 7 ฟันไม่ถูกเลย ฟัน 7 มา 8 ออก 88 ออกเลขเบิ้ล เลขเบิ้ลแล้วก็เลขตัวเดิม 353 ตัวเดิมนะ ยากมากเลยทุกคน แล้วก็พลาดไปนะครับผม เรามาแก้มือใหม่ทุกคน แก้มือใหม่ครับผม <coughs> วันนี้ครับผม วันนี้ให้ 7 นะ 7 กับ 6 7 กับ 6 นะครับ ก็จะมี 73 74 72 63 64 แล้วก็ 62 ตัวกันนะครับก็จะมี ตัวกันนะครับผม 7 9 6 9 7 9 6 9 นะ 71 แล้วก็ 75 ตัวฟันเป็นเลข 7 ตัวเน้นก็จะมี 73 74 72 แล้วก็ 63 นะครับผม 73 74 72 63 นะครับ สำหรับดาวโจนส์นะครับผมเลข 2 ตัวจบไปแล้วต่อไปมาดู 3 ตัวครับผม 3 ตัวนะครับก็จะมี 734 732 739 742 749 729 ครับผม ก็เน้นที่เลข 7 นะครับผมสำหรับหุ้นดาวโจนส์ปกตินะ อ่ะก็ ขอให้มาครับผม วันนี้เข้าอะไรบ้าง เข้าหุ้นนิเคอิ ฮานอยไม่เข้าครับผม เหลือแต่หวยลาวหวยลาวจะเข้าไหมเนี่ย หวยลาวขอให้เข้าหวยลาวเนาะ หวยลาวขอให้มา อ่ะดาวโจนส์ก็ขอให้มาด้วยครับผมนะ7กับ6นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ